ลดราคารถรุ่นนี้เกินครึ่งล้านบาทในไทย ถูกจริงๆ วันนี้วันเดียว วันลดราคาครั้งยิ่งใหญ่ในฝั่งเอเชียวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด ประจำทุกปี บริษัทห้างร้านต่างๆ พากันลดราคาสินค้าและบริการ จนสามารถกระตุ้นยอดขายได้ออกมายิ่งใหญ่มากๆเลยเชียวแหละ และวัน สิบเอ็ด สิบเอ็ด ไม่เพียงแต่จะลดราคาสินค้าทั่วไปเท่านั้น แต่ยังมีค่ายรถยนต์ค่ายหนึ่งที่กล้าดั้มราคาในวันนี้เช่นกัน นั่นก็คือค่ายฮุนไดที่จัดการลดราคา hyundai ioniq electric รถยนต์ไฟฟ้าจากราคาปกติ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลดเหลือแค่เพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท หรือลดราคากระหน่ำถึง หกแสนสามหมื่นแปดพัน บาท ภายในวันที่ สิบเอ็ด เดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบ วันเดียวเท่านั้น Hyundai Ioniq Electric เป็นรถยนต์นำเข้าโดยตรงจากเกาหลีใต้ มีเงื่อนไขการซื้อดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง เลย ลูกค้าจะต้องลงทะเบียนรับโค้ดส่วนลดผ่าน ไลน์ แอท Hyundai Thailand ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีค่าใช้จ่ายในการลงทะเบียนใดๆเลย ประการที่สอง ลูกค้าสามารถนำโค้ดที่ได้รับจากข้อหนึ่งมาใช้สิทธิ์ซื้อรถยนต์ Hyundai Ioniq Electric ในราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ที่โชว์รูม Hyundai ทั่วประเทศไทย ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เท่านั้น ข้อที่สาม จำกัดจำนวนสิทธิ์เพียงแค่ สิบ คันเท่านั้น โดยสงวนสิทธิ์ให้กับผู้ที่แจ้งโค้ด เพื่อดำเนินการจองรถยนต์ที่โชว์รูม Hyundai ตามขั้นตอนโดยสมบูรณ์ก่อน เป็นผู้ได้รับสิทธิ์ก่อนครับ ข้อที่สี่ Hyundai Ioniq Electric ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ครอบคลุมเฉพาะตัวรถยนต์ พร้อมการรับประกันคุณภาพรถยนต์นาน สาม ปี หรือ หนึ่งแสน กิโลเมตร แล้วแต่ระยะใดจะถึงก่อน และการรับประกันคุณภาพของแบตเตอรี่ไฟฟ้านานถึง แปด ปี ไม่จำกัดระยะทาง โปรดตรวจสอบเงื่อนไขการรับประกันจากผู้แทนจำหน่ายรถยนต์ฮุนได ข้อที่ห้า โปรโมชั่นนี้ไม่สามารถใช้ร่วมกับเงื่อนไขอื่นใดได้ วิธีการลงทะเบียน หนึ่ง ลูกค้าแจ้งความประสงค์ลงทะเบียนที่ ไลน์ แอท Hyundai Thailand โดยข้อมูลที่ใช้ประกอบการลงทะเบียนก็ได้แก่ ชื่อ ที่อยู่ และเบอร์โทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน ข้อ สอง ลูกค้าจะได้รับโค้ดส่วนลดเพื่อนำไปแสดงต่อที่ปรึกษาการขายที่โชว์รูมฮุนไดที่ท่านสะดวก เพื่อรับสิทธิ์ซื้อรถยนต์ Hyundai Ioniq Electric ในราคาพิเศษ สาม การลงทะเบียนนี้จะยังไม่นับเป็นการจองหรือการซื้อรถยนต์แต่อย่างใด จนกว่าลูกค้าจะดำเนินการจองรถยนต์ตามขั้นตอนโดยสมบูรณ์ที่โชว์รูมฮุนไดเพื่อใช้สิทธิ์ดังกล่าว สี่ โค้ดส่วนลดอาจมีจำนวนมากกว่าสิทธิ์ และการได้รับโค้ดส่วนลดจะไม่ถือเป็นการรับรองสิทธิ์ โดยผู้ที่แจ้งโค้ดเพื่อดำเนินการจองที่รถยนต์ฮุนไดตามขั้นตอนโดยสมบูรณ์ก่อน จะเป็นผู้ได้รับสิทธิ์ก่อนเท่านั้น จนกว่าจะครบสิทธิ์จำนวน ห้า โค้ดส่วนลดจะหมดอายุภายในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ข้อ หก ในการส่งข้อมูลเพื่อลงทะเบียน จะถือเป็นการยินยอมให้บริษัทฮุนไดมอเตอร์ไทยแลนด์ จัดเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของท่าน ไว้เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาด การวิจัย และการติดต่อเพื่อการขาย การรับประกันรถยนต์ การบริการหลังการขาย การศึกษาวิจัยในการพัฒนา และการนำเสนอผลิตภัณฑ์ หรือบริการของฮุนได ซึ่งฮุนไดอาจจะเปิดเผยข้อมูลนี้ให้แก่ผู้แทนจำหน่ายฮุนไดที่ได้รับการแต่งตั้ง รวมถึงข้อมูลนี้อาจมีการถ่ายโอน จัดเก็บ และประมวลผลโดยเจ้าหน้าที่ในฮุนได บริษัทตัวแทน และบริษัทคู่ค้าสัญญาของฮุนได เพื่อวัตถุประสงค์ดังกล่าวข้างต้นนี้ โดยสรุปรวมคือ ไอโอนิค ราคา หนึ่ง ล้านต้นๆเนี่ย มีแค่ สิบ คันเท่านั้น ใครอยากได้ต้องรีบจองกันเท่านั้นนะครับ